โอเค บันทึกได้แล้ว อันสุดท้ายเป็น Light Probe นะครับ Light Probe ก็คือเราสร้าง Game Empty Object ขึ้นมานะ Empty สักอันหนึ่งนะครับ ที่ตั้งชื่อมันว่า Probe แล้วกัน บอท อะไรเนี่ย ตั้งว่า probe นะครับ สิ่งที่ probe จะต้องมีข้างในนั้นนะครับ จะต้องมีตัวนี้ component ที่ชื่อว่า rendering ปึ๊บเข้าไปไปที่ตัวนี้นะ light probe group นะครับ light probe group โอเค ที่สร้าง light probe group ขึ้นมา ใน light probe group ตัวนี้พี่จะทำการ add probe เข้าไป สังเกตว่า probe จะเป็นลูกกลมๆ เอาไว้เก็บค่าแสงต่างๆนะครับ ค่าแสงพวกนี้จะเป็นค่า sample ที่เราจะให้กระจายอยู่ทั่ว map เดี๋ยวพี่จะวาง light probe ตรงนี้กระจายไว้อยู่ทั่ว map วิธีการไว้ light probe นะครับ เราสามารถจะ duplicate ได้ duplicate ปุ๊บเลื่อนมา select เอากว้างๆหน่อยแล้วกันนะ จะได้แป๊บเดียว select all duplicate อีก โอเค แล้วก็ duplicate อีก จะ select all duplicate select all duplicate พี่จะวางลูกกลมๆพวกนี้ไว้ให้ทั่วฉากเพื่อให้มันเก็บค่าของแสงทำให้ตัวละครผู้หญิงพวกนี้เนี่ยเวลามันเดินไปรอบๆฉากนี้ มันจะเอาแสงเงาต่างๆ ที่พวกนี้เก็บค่าแสงไว้มาใช้ นะครับ มาใช้เลย โดยที่ไม่คำนึงถึงแสงพวกนี้นะ มันจะเอาแสง light probe พวกนี้มาใช้ ค่าเงาต่างๆเอามาใช้กับตัว เพื่อลดระยะเวลาการ process นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวพี่จะต้อง duplicate อีกอัน ให้มันอยู่ทั่วห้อง ทั่วห้องเสร็จปั๊บแน่นอนว่าต้องมีแกนสูงไปด้วยนะครับ select all duplicate นี่ครับ มันลิงก์กันหมดนะ มันลิงก์กันหมดเลยพวก light พวกนี้นะครับ select all duplicate อ่ะติดไปเลยแล้วกันขนาดนี้พอแล้ว นะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งคำนวณเยอะ แต่แสงจะแม่นยำขึ้นตามที่ตัวละครตัวนี้เดินไปนะครับ แสงก็จะแม่นยำขึ้น โอเค light probe ตรงนี้พี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่พี่ต้องทำต่อมาก็คือย้อนกลับไปที่ ตัว light mapping นะครับ light mapping ไปที่ bake นะครับ แต่ bake คราวนี้ของเราเนี่ย เราจะเลือกไปที่ bake probe นะครับ bake probe นะครับ โอเค bake probe มาเรียบร้อยแล้วนะครับ texture ถ้าเราไปดู texture นี่เราจะค้นพบเลยว่ามันจะมี texture มีทั้งตัว probe แล้วก็เป็น texture ทั้งไอตัวฉากนะครับ นะโอเค เดี๋ยวปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวผู้หญิงกัน สังเกตว่าตัวผู้หญิงยังดำมืดๆอยู่นะครับ เราต้องไปคลิกที่ตัวผู้หญิงโจแอน คุณโจแอน คุณรับแสงจาก light probe มาสร้างเงาหน่อยได้ไหม เราไปที่ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ mesh ของโจแอน ต้องเป็น polygon ของโจแอนนะครับ อันเดียวกับที่เราใช้กับสเกลนะครับ แล้วก็ use light probe ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ โจแอนยังไม่ได้รับ light probe พี่ลืมคลิกโจแอน ตรงนั้น bake ใหม่นะ นะครับ เราต้องคลิกโจแอนก่อนนะครับคลิกโจแอนก่อนมันจะได้รู้ว่ามันให้ตัวไหนเข้าไปแล้วก็ไปเลือกที่ Windows Light Probe Light Mapping Bake Block มายัง ทำไมคำนี้ไม่มา โจแอนยังไม่ได้แสงเลย ใส่กลับมาทำ 16 47เอ๊ะทำไมโจแอนไม่มีแสงใส่ต้องเคลียร์ probe ใหม่แล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ โดยปกติแล้วก่อนที่เราจะทำ probe ตัวนี้ที่ลืมบอกไปก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เราต้องคลิกที่โจแอนก่อนนะแล้วก็มันจะมี probe อ๋อโทษที แบบนี้เลยพอจะ bake นี่นะครับไปเลือกที่ probe กับโจแอน โจ probe อ่ะเลือกที่ probe ไปก่อนนะครับให้มัน select เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ทั้งหมดนะครับ select ตรงนี้ทั้งหมดเรียบร้อยปั๊บแบบ bake กันอีกครั้งหนึ่งมาสิมา ยังไม่มาเหรอ bake สีดำก่อนนะ
พี่ลองกดเก็บแสงไว้หรือเปล่า
กดเก็บแสง
ที่แบบ
คือ
Game Object ครับที่ Game Object
ครบอยู่นะ
ไม่ครับที่ Game Object ครับ
Game Object Game Object เอ้ย สุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดถูกต้องครับปิดแสงอยู่นะแล้ว light probe มันจะเอาแสงจากไหนใช่ไหม โอ้ทางสุดยอดอ่ะ โอ้แน่นอนแน่นอนจดชื่อก่อนจดชื่อจดชื่อ
พูดข้ามมัน
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ทำหมด
โอ้
เอาไปไหนต่อไปตอนนี้
เอา bake ใหม่ bake ใหม่มาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง probe อีกครั้ง bake probe ติดไหมวันนี้ เอ้ยเหมือนจะสว่างเหมือนจะสว่างปึ๊ดสว่างแล้ว นะปิดแสงปิดแสงปิดแสง เย่ยังอยู่เอาเต้นเต้นเต้น ดีใจได้แสง โอ้ดีใจได้แสง
เปลี่ยน
นะครับเพราะฉะนั้นถึงจะปิดแสงไปแล้วดอคอก็ยัง6ครับ6เพราะนั้นแสงทุกอย่างไม่ครบหมดนะเดี๋ยวเราพาไปดูตัวผู้หญิงกันชัดๆหน่อยก็แสงก็โอเคใช้ได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าแสงเงาตรงนี้ลักษณะ lighting ต่างๆที่มันเห็นว่าแสงมาอยู่ตรงไหนบ้างมาจากตรงไหนบ้างมันเอามาจากไอ้ลูกกลมๆนั้นแล้ว interpolate นะครับหรือคำนวณค่าเอามาให้ตัวผู้หญิง นะครับลดระยะเวลาการคำนวณเยอะมหาศาลเลยนะครับแต่เราก็ต้องไปนั่ง กำหนดไอ้ตัว light probe นี้ให้ดีนะไม่งั้นตัวผู้หญิงพวกนี้เดินไปก็จะออกมาไม่โอเคนะครับโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ ทำให้เราเห็นว่าเราจะปรับทำ part 2ไงให้ smooth animation ได้ยังไงให้เราใส่เอฟเฟกต์ได้ยังไงและที่สำคัญตอนนี้ห้องของพวกเราฉากของพวกเราพร้อมแล้วที่จะใส่แสงแบบต่างๆพร้อมแล้วที่จะแสงหนักๆจัดหนักๆได้แล้วก็รู้วิธีการที่จะทำให้มันไม่หนักเครื่องนะครับก็จะครบอยู่ตามนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเริ่มมานั่ง ดูงานของพวกเราแล้วนะครับ มาดูกันว่างานพวกเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ของกลุ่มที่ยังไม่ได้โพสต์งานสัปดาห์ที่แล้วลงไป จะเป็นของแหนมกับโบ๊ทใช่ไหมฮะ
ก็วิดีโอของวันที่แล้ว
ใช่
อ๋อไม่โพส
นะครับเราโพสต์ต่อลงมาในคอมเมนต์เลยนะครับ งานต่อลงมาในคอมเมนต์เลยและเหมือนเดิมครับพวกเราสามารถจะให้คำแนะนำเพื่อนๆได้นะหรือว่าเสนอแนวคิดเพิ่มเติมได้นะครับฉากหลังจากนี้ จะเป็นการลุ้นกันละว่าสัปดาห์หน้าถ้าใครทำเสร็จจะได้พักผ่อนยาวหรือเปล่านะครับ โอเคเพราะฉะนั้นหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับก่อนจะตรวจงานมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวไปนั่งดูงานแต่ละส่วนน่าจะได้รับคำถามเพิ่มนะครับโอเคงั้นวันนี้ ก็ได้แสงนี้นะครับ สแต็กนิดนึง